เนาะพี่น้องมีหลายขนาดเนาะแขกคนที่เพิ่นมา ยาวพุ่นละสบายดียามเช้าเนาะพี่น้องก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของบ่าวลีอีกคือเก่าคือเดิมเนาะก็ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ที่อ่า อยู่ในถนนนี่เนาะเพื่อว่าจะมาพาทุกคนมาเบิ่งอ่าในการที่ว่าอ่ามีแขกคนมาใส่บาตรใส่หยังเนาะในบรรยากาศเช้าๆเนาะพาทุกคนมาเบิ่งอ่าขนบธรรมเนียมฮีตของประเพณีของอ่าชาวหลวงพระบางเนาะที่ว่าหลายๆคนแขกคนก็อยากเข้ามาอ่าใส่บาตรใส่หยังเพื่อเอาบุญเอาศีลอยู่ในอ่าเมืองหลวงพระบางเนาะเพราะว่าเป็นเมืองหนึ่งที่ว่าอืมมีวัดมีวามีพระสงฆ์หลายพอสมควรแหละเนาะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศเช้าๆพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวลีจะพาทุกคนไปเบิ่งอ่าในการใส่บาตรข้าวเหนียวพี่น้องเนาะเพราะว่าประชาชนอยู่ภายในหลวงพระบางเนาะหรือว่าอ่า คนอยู่ในแถบนี้น่ะส่วนหลายก็คือกินข้าวเหนียวเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เลยว่าเฮ็ดแบบง่ายๆก็คือใส่บาตรข้าวเหนียวเป็นการสะดวกสบายให้กับทางอ่าผู้ที่มาเที่ยวชมผู้ที่จะมาเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลเนาะก็คืออ่าใส่สะดวกเนาะก็บ่ได้ยุ่งยากก็มีข้าวเหนียวน้ำหรือว่าขนมประเภทนี้เนาะแล้วก็เพิ่นได้กะเกียมไว้ถ้าว่าแขกคนเพิ่นได้เข้ามาก็ได้มาซื้อแล้วก็มาเฮ็ดบุญอ่าไปนำกันเนาะก็ตอนนี้เราก็มาเห็นเพิ่นก็จัดเตรียมสถานที่ไว้เป็นที่เรียบร้อยเนาะจะมีตังมีหยังแล้วก็มีสาดเพื่อว่าให้แขกลีหั้นเป็นผู้ใส่บาตรใส่หยังเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเลยเนาะว่าเพิ่นใส่แบบใดเนาะรูปแบบการใส่ของเพิ่นอยู่ในเขตนี้เป็นบรรยากาศเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะโอเคไปรับชมพร้อมๆกันเนาะอันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศตอนเช้าๆเนาะที่เพิ่นอ่าได้มาตักบาตรก็จะเป็นยาวไปฮอดพุ่นเลยก็คือถ้าหากว่านักท่องเที่ยวท่านใดได้มาเนาะก็ปฏิเสธบ่ได้เนาะตักบาตรเอาบุญเอาศีลอยู่ที่หลวงพระบางเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนเบิ่งบรรยากาศนำกัน อันนี้เป็นการตักบาตรข้าวเหนียวพี่น้อง ก็บ่ได้ยุ่งยากก็มีแต่ข้าวเหนียวแล้วก็มีขนม เนาะ เพราะว่า อ่าคนอยู่ในแถบนี้ก็ ส่วนหลายก็คือกินอ่าสันสันข้าวเหนียวเนาะถ้าเป็นพระเป็นหยัง บรรยากาศก็คึกคื้นเนาะ เดี๋ยวเราให้เบิ่งบรรยากาศนำกันนี่เนาะ ก็ถ้าหากว่าท่านใดอยากใส่เนาะครับบ่ได้หยังยากมีแต่เพิ่นจะได้เตรียมเครื่องปะไว้นี่เนาะ อ่านักท่องเที่ยวท่านใดมาเนาะก็มีแต่ ลุกแต่เช้าแล้วก็ มานั่งเนาะเพิ่นฮักจัดสรรสถานที่แบบนี้ล่ะอ่า หลังจากนั้นเรามาเราก็ อ่าซื้อเอานำเพิ่น หลังจากนั้นก็นั่งรอท่าให้ทาง อ่า พระเพิ่นมาเนาะ เพื่อว่าจะได้ใส่บาตรเนาะ อ่าบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้อง จะมี อ่าชาวต่างชาติเนาะ นักท่องเที่ยว เพิ่นให้ความสนใจเพราะเพิ่นก็อยากสัมผัสกับบรรยากาศนี้ อันนี้เป็นถนนที่ว่า อ่ายามมื้อคืนก็เป็นอ่าตลาดมืดเนาะ ตอนเช้าก็จะใส่บาตรข้าวเหนียวแบบนี้เลย อ่านักท่องเที่ยวจะมาจากหลายทิศหลายมุมพอสมควรละ พากันมาใส่บาตรอยู่เขตนี้เนาะ ก็เป็นบรรยากาศคึกคืนพี่น้องเดี๋ยวบ่าวลีให้เบิ่งนำกัน อ่า เนาะอันนี้เป็นทาง ทางมือขวามือเนาะจะเป็นทางขึ้นภูชีเลยพี่น้องบอนหญ้าเขียวๆเนาะ บรรยากาศยามเช้าก็ถือว่าดีพอสมควรเลย นะเพิ่นอ่าหลังจากที่พระเพิ่น มาอ่า ตักบาตรไปส่วนหนึ่งเนาะก็จะมีอีก ก็จะมีอีกเนาะเพราะว่าอยู่อยู่แถบนี้นี่จะมีวัดอยู่หลายพอสมควรเลย มีหลายวัดนะก็จะมี อ่าพระสงฆ์เพิ่นหลายเนาะก็ทาง อ่าเพิ่นทางแขกทางอ่าผู้มาใส่บาตรเพิ่นก็ได้รอท่าเนาะเพราะว่าข้าวเหนียวอยู่ในกระแตบข้าวอันนั้นยังหลายพอสมควรเนาะเพิ่นก็เลยรอท่า อ่าเพื่อจะใส่ให้หมดเนาะจึงจะได้พากันกลับ เป็นบรรยากาศที่เพิ่นกำลังใส่นั่นแหละ มาเด้อพี่น้องเข้ามาหลวงพระบางเนาะมาเอาบุญเอาศีล ตักบาตรข้าวเหนียว เนาะก็เป็น แบบง่ายๆเลย จะมีข้าวเหนียวแล้วก็ บางทานสะดวกก็มีน้ำมีขนมมาพร้อม ก็หลังจากที่ว่า เพิ่นใส่สำเร็จเนาะทางพระเพิ่นก็จะได้ให้พร โอเคเนาะถ้าว่าถ้าหากว่าทานได้หมดก็ พักผ่อนได้หรือว่าอยากใช้อีกก็ได้เนาะ <laughs> แล้วแต่ความสะดวก พู้นเนาะพี่น้องมีหลายขนาด เนาะแขกคนที่เพิ่นมา ยาวพู้นแหละ มีทางแขกชาวลาว ทางต่างประเทศอยู่ทางประเทศไทยก็มีเนาะ กับบรรยากาศคึกคื้นพี่น้องมีทางผู้ชมมีทางผู้ใส่บาตร มีทางอ่าโชเฟอร์รถ อิหยังต่างๆเนาะ ก็โอเคเนาะตอนนี้ก็เป็นอันสำเร็จเสร็จสิ้นในการใส่บาตรข้าวเหนียวเนาะ อยู่หน้าวัดอีกพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นวัดแห่งหนึ่งที่ว่าสวยสดงดงาม พอสมควรเลย ก็ตอนนี้ทางพระสงฆ์เพิ่นก็ได้มา อ่าใส่บาตรใส่หยัง แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ในแขกลีเพิ่นก็ได้กลับแล้วล่ะ โอเคก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆอยู่ที่อ่าถนนสายนี้เนาะเป็น อ่า ที่ว่า คึกคื้นพอสมควรเลยบ่ว่าจะเป็นตอนค่ำตอนคืนตอนเช้าตอนอิหยังก็อย่าเนาะเพราะว่าตอนคืนจะมีตลาดนัดอยู่นี่ตลาดกลางคืนเนาะ night market แล้วก็ตอนเช้าก็จะเป็นการใส่บาตรข้าวเหนียว เนาะ ถ้าหากว่าแขกลีท่านใดได้เข้ามาก็เข้ามารับชมได้มาสัมผัสบรรยากาศนี้ได้เนาะอยู่ที่นี่เลยพี่น้องเนาะ อ่าสถานที่ หลวงพระบางใจกลางของเมืองมรดกโลกเลยเนาะ นะอันนี้เป็นคลิปข้าวเหนียวที่เพิ่นใช้อ่าเอาไว้ใส่บาตรหยัง แล้วก็เพิ่นจะมีตังมีหยังพร้อม ตอนนี้ทาง อ่าแขกลีเพิ่นก็ได้ทยอยกลับแล้วเนาะ เพราะว่าสำเร็จภารกิจแล้ว กลับที่พัก ไปกินข้าวกินน้ำ <laughs> อ่า โอเค ให้ทุกคนสัมผัสบรรยากาศนี้นำกันเนาะ ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวลีก็เอามาตอนมาฝากทุกคนได้รับชมนำกัน เป็นบรรยากาศที่อ่าใส่บาตรข้าวเหนียวตอนเช้าๆอยู่ใจกลางของเมืองหลวงพระบางเมืองมรดกโลกเนาะให้ทุกคนได้สัมผัสบรรยากาศนำกัน ถ้าหากว่าท่านใดอยากมาสัมผัสสัมผัสบรรยากาศก็สามารถเข้ามาได้พี่น้องเนาะเพราะว่าอ่าตอนนี้ก็คืออ่าการไปการมาก็บ่ค่อยยุ่งยากคือแต่ก่อนเนาะถ้าว่ามาทางนครหลวงเวียงจันทน์ก็ขึ้นรถไฟจากนครหลวงเวียงจันทน์เข้ามาหลวงพระบางก็ใช้เวลาสองชั่วโมงเนาะอ่าก็ขอเชิญชวนทุกท่านเนาะถ้าหากมาอ่ามาหลิ้นมาม่วนก็โอเคมาได้เนาะตอนนี้เนาะบรรยากาศก็คึกคื้นพอสมควรสำหรับคลิปนี้บ่าวลีก็ต้องขอขอบมกขอบใจเนาะทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจเฮาตั้งแต่ต้นจนจบเนาะสำหรับคลิปนี้เฮาขอตัวลาไปก่อนพี่น้องสบายดี